ทิศมงคลคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นทิศไหนบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ และอาจจะเป็นแค่การทำอะไรบางอย่างภายในบ้านของคุณเองก็ได้นะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ หรือไม่แน่ใจว่าคุณควรจะทำเรื่องนั้นๆ ที่จุดไหนหรือทิศไหนของบ้านถึงจะส่งผลดีถ้าเป็นการเดินทางก็แสดงว่าคุณยังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจนเลยนะครับ ก็เลยกำลังต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ มาใช้เป็นไกด์ไลน์ มากำหนดทิศทางที่ควรจะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดี มีความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดเป็นทิศมงคลที่สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันนะครับ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ ทิศที่เด่นมากๆคือทิศตะวันออก แล้วก็ทิศใต้ กับทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ สี่ทิศเลยนะ ทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ตะวันออก ใต้ ตะวันออกเฉียงใต้ และตะวันตกเฉียงเหนือ ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีนะครับ